เอกลักษณ์ไทยยวนเราเนี่ยทอผ้านี่เราทอกันแน่นนะ
การแต่งกายด้วยผ้าจก เป็นวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์สืบต่อกันมาของชาวไทยยวน ผ้าจกที่ถูกถักทออย่างสวยงามนี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่คู่กับชาวรางบัวมาช้านาน
ป้าทอมาประมาณสามสิบปีแล้วว่าตอนนี้อายุห้าสิบเจ็ด <laughs> ตั้งแต่ป้าเด็กๆอ่ะเพราะว่าป้าเห็นยายใส่ป้าก็เอ๊ะ ผ้าแบบนี้มันไม่เหมือนผ้าท้องตลาดอ่ะพอเริ่มมีโอกาสเราก็ทอเลยทอแล้วชอบแล้วรักมาก
ป้าว่ามันเป็นลวดลายงดงามแล้วก็ มันยังเป็นเอกลักษณ์ของอยู่เพราะว่ามันสืบต่อรุ่นต่อรุ่นนะลูก คือมันจะหายไปช่วงหนึ่งช่วงแรกอ่ะรุ่นปู่ย่าตายายอ่ะ
ในช่วงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภูมิปัญญาผ้าจกก็เริ่มเลือนลางหายไป ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รัฐได้ให้ความสำคัญกับมรดกทางภูมิปัญญา จึงมีการฟื้นฟูการทอผ้าจกขึ้น จนกลับมามีความนิยมในปัจจุบัน
มีคนมาสอน เมื่อก่อนมันจะเป็นกศนก็เรียนกันมาเรื่อยๆ ตอนแรกมันก็เรียนอยู่ สิบห้าคน
เหลือเจ็ด <laughs> ถอยกันหมด
ที่โทรผ้ามาด้วยกันนั่นแหละมีป้านันมีบรมกลิน มาเรียนกันอยู่ ทีนี้มันก็เหลืออยู่เจ็ดคนก็โทรกันมาใต้ถุน เป็นเป็นบ้านใต้ถุนนะ
ห้าเดือนนะหนูที่เรียนอยู่อะผ้าผืนนี้ไม่ได้เลย
ก็กลับบ้านใครบ้านมันก็โทรที่บ้าน
ลายกาบแก้ว ลายกาบแก้ว
กาบแก้ว
กาบดอกแก้วนั่นแหละค่ะ
ลายกาบดอกแก้ว เป็นลายผ้าที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของชุมชนวัดรางบัว เป็นลายที่มีนกสองตัวหันหน้าเข้าหากัน ซึ่งเป็นพื้นฐานที่มีลวดลายไม่ซับซ้อน
มันก็ไม่ยากเรามีตารางเขามีลายให้เราเราก็จำ
โอ้ยยาก
ทำยากที่สุดเลยอะ
โอ้ยพูดคุยกันไม่ได้เลยแหละไอ้ตาก็มองไอ้สมองก็คิด
ดอกง่ายๆมันเป็นดอกแก้วมันเป็นยากแท้ขึ้นหนึ่งขึ้นสามขึ้นห้าแค่นี้ทำไม่ได้ก็เลยด่ามเลยอีหายหายหายแก้วดอกแก้วนี่มันเอามาตั้งทำไมให้กูตายอย่างนี้วะกูโดนว่าโง่ก็เพราะมึงนี่แหละวะ
ผืนผ้าเหล่านี้นอกจากจะมีลายกาบดอกแก้วเป็นลายหลักแล้ว ยังมีลายประกอบอื่นๆที่ทำให้ผืนผ้ามีความสวยงาม เช่น ลายกาบ ลายเม็ดมะยม ลายขอสามชั้น ลายสะเป่า ซึ่งแต่ละลายก็จะสร้างความโดดเด่นและความสวยงามให้กับผ้าแตกต่างกันออกไป
จบทั้งหมดเนี้ย เราก็จะพุ่งกระทบ กระทบเนี่ยจบดอกนี้คือว่าเราได้ดอกนึงละ
การให้สีผ้าตีนจก คือการเลือกใช้สีของด้ายระหว่างเส้นเสริมกับเส้นแทรก หรือที่เรียกว่า ชด
ถ้าม่วงเข้มเขาเรียกสีชด อันนี้มันชดสีม่วงม่วงแก่ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าพวกน้ำเงินกับเหลืองเนี่ย เราก็หยอดเข้าไปให้มันเป็นเป็นลายชัดขึ้นมา
ทำไม่ได้แล้วก็หนีหนีไปเลยนั้นนั้นหนีหนีทำขนมให้เขากิน มันจะได้ไม่ต้องท้อชาตินี้ก็ไม่เอาทอผ้านี่ไม่เอา ลุงเขาว่าสิบสี่คนนะมันโง่กับเพื่อนเลยคนนั้นแหละโอ้โหเคืองคำนั้นเคืองหลายพรุ่งนี้เช้าตื่นแต่เช้าเอ้ยคนโง่ๆนี่คุณจะไปทอให้ได้สิวะ คำโง่คำเดียวนั่นแหละโมโหจัด พอได้โง่ก็เลยฉลาดขึ้นจำได้ตายแล้วพอเป็นแล้วหมดไอ้พวกฉลาดฉลาดนั้นสู้กูไม่ได้หรอกกูเอาจริงๆแล้วมึงว่า
ภูมิใจดิ
ภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก <laughs> ภูมิใจที่ว่าเราได้มีโอกาสทอผ้าสืบทอดเชื้อสายของเรามา แล้วเมื่อทอขึ้นมาปุ๊บ เออผ้าเราคนชอบ
มันไม่มีงานอื่นที่จะให้เราภูมิใจมากกว่าที่เราทอผ้าอยู่กับบ้าน เราไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใคร เราภูมิใจในตัวของเราเอง
ทุกวันนี้คือทำตรงนี้เลยเป็นอาชีพเลย
มันก็ภูมิใจว่าเราได้ทำของสวยๆให้ให้คนอื่นเขาเขาใช้อะ
ผืนผ้าอันงดงามเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงพลังของภูมิปัญญาว่าภายใต้ผืนผ้ามีเรื่องราวของวิถีชีวิตที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่นอยู่เสมอ เรื่องราวการถักทอผืนผ้าของชุมชนวัดรางบัวยังไม่จบ แล้วพบกันในตอนต่อไป
การสืบทอดผ้าจกของรางบัวนะคะ ก็จะมีอยู่สามกรณีด้วยกัน